โอเคครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะฮะ ใน GAP Random นะครับผมเรามาอยู่กันในเกม Roblox Map Escape the Vegan Restaurant กันนะครับผมใช่ซึ่ง วันนี้นะฮะผมมากินอาหารที่ร้านวีแกนนะครับ ร้านวีแกนคือร้านอะไร มันเป็นร้านที่ขายเฉพาะผักกับผลไม้นะครับ จะไม่ขายเนื้อใช่แล้วเผอิญว่าลืมเอากระเป๋าตังค์มาจากบ้านนะครับผม <laughs> ก็เลยเราจะมาหนีออกจากร้านอาหารวีแกนกันแบบเนียนๆ โดยที่ไม่ให้ เชฟหรือว่าใครก็ตามที่อยู่ในร้านนี้รู้ตัวนะครับผมหรือถ้าเกิดเขารู้ตัวก็ไม่เป็นไรเราจะหนีให้ไวที่สุดนะครับ <laughs> โอเคถ้างั้นก็ ไปกันเลยนะครับผมไม่มีตังค์จ่ายลืมเอากระเป๋าตังค์มา เฮ้ย เอปะตรงนี้ประตูอะไรเข้าไม่ได้อ๋อมุดท่อเหรอฮะ มุดท่อท่อเล็กๆแค่เมื่อกี้มันท่อเล็กมากเลยเราผ่านมาได้ไงวะเนี่ยอันนี้เลือกทางนะครับ ใช้ทริคเก่าๆของคนแก่ๆได้ไหมใช้ได้นะครับผมเราสามารถเอาหน้ากล้องของเราอ่ะกล้องเราไปถูได้นะครับว่าตรงไหนเดินได้นะครับผมเอากล้องไปถูเอ้ยสบายอันนี้เลยนะฮะทางซ้ายเดี๋ยวอันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวดูสิ โคตร easy ว้าฮ่าฮ่าเข้าไปในนี้ใช่ไหมในวงกลมๆสีเขียวๆโอเค เรา teleport มาอยู่อีกจุดหนึ่งแล้วนะฮะ ไป รีบๆเลยแล้วรูปภาพบนกระดานนี่มันรูปภาพใครครับเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมช่างเขาเถอะนะอาจจะเป็นรูปภาพคนทำแมปก็ได้มั้ง <laughs> ผมก็ไม่มั่นใจนะครับไป โอ้ จาน เราห้ามโดนสีเขียวๆใช่ไหมฮะสีเขียวๆมันคืออะไรคือผักเหรอ ผักโดนแล้วตายเหรอฮะไม่น่ามั้งมันอาจจะเป็นผักที่เสียแล้วนะครับแบบว่า เอามาทำอาหารแล้วคนไม่กินนะครับก็เลยเอามาโยนทิ้งแล้วมันก็เน่าเสียเป็นผักที่เน่าเสียแล้วถ้าโดนแล้วก็คือตายหรือไม่มันอาจจะไม่ใช่ผักแต่มันจะเป็นน้ำกรดนะแล้วไอ้นี้อะไร item ผมว่าเราตอบ no ไปดีกว่า <laughs> ฮึบอ้าว ตาย อ๋อผมลืมบอกไปฮะเกมนี้กด spacebar 2ครั้ง double jump ได้ด้วยนะเมื่อกี้ผมกะจะ double jump ลงไปแต่เหมือนจะไม่ได้นะเราต้องมายืนใกล้ๆก่อนแล้วค่อยกดกระโดดนะฮะ เฮ้ย เซ็งชะมัดนึกว่า double jump มันจะทำให้เรากระโดดไปไกลขึ้นมากๆแต่ไม่นะครับก็ไกลแหละแต่ว่ามันไม่ได้ไกลขึ้นเท่าไหร่ <laughs> เฮ้ย อุ้ยผมเลอโทษทีครับ <laughs> พอดีเพิ่งกินข้าวมาไงผมกินข้าวแล้วไม่มีตังค์จ่ายจำได้ปะ ก็เลยต้องหนีนะฮะตอนนี้อาหารกำลังย่อยนะครับผม <laughs> พอดีเลยเขาให้เราวิ่งออกกำลังกายนะครับอาหารจะได้ย่อย โอ้โหแต่ว่าวิ่งเสร็จละ ทำไมเขาให้เราวิ่งออกกำลังกายนิดเดียวเองอะนะฮะ แย่ชะมัดเลย คึบลงมาแล้วอ๋อเราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วฮะ ใช่ใช่ไหม นี่ไงตอนแรกเราอยู่ฝั่งตรงข้ามใช่ป่ะแล้วมันก็มีรูให้เราลงไปนะฮะถ้าเรากลับลงไปในรูแล้วก็จะไปเริ่มต้นที่จุดเมื่อกี้ที่ผมกระโดด double jump 2ครั้งแล้วตายนะฮะใช่อู้ อันนี้ก็ดูเหมือนจะยากนะครับแต่จริงก็ไม่ยากเท่าไหร่ผมเจอมุกแบบนี้มาเยอะแล้วตามเกมแนว parkour obby เนี่ย <laughs> แต่ว่ามันก็ไม่คลนามือเขาผมเก่งเกิน เอาว่ะยกยอปอปั้นตัวเองนะฮะ ไปประตูขวาใช่ไหมประตูซ้ายน่าจะเป็นของหลอก ถูกต้องจริงด้วยนะครับ ทางนี้ก็ทางขวาเช่นเดียวกันเพราะว่าทางตรงประตูมันปิดอยู่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย ห้องครัวเหรอน่าจะใช่นะครับเพราะว่า มีเชฟคนหนึ่งที่ตัวโคตรจะใหญ่นะครับยืนอยู่ทางขวามือเรานะครับตาเพื่อนแดงด้วย <laughs> เชฟมันแป๊บหนึ่งนะฮะลิ้นพัน เขาเป็นเชฟมันมังสวิรัติไม่ใช่เหรอเขาเป็นเชฟวีแกน เชฟมังสวิรัติทำไมตาแดงปกติคนกินผักเขาไม่น่าจะเป็นคนใจร้ายเท่าไหร่นะ เนาะดูอย่างพวกวัวพวก แมวพวกแมวกินเนื้อนี่เนาะนะพวกวัวพวก ตัวอะไรอีกนะที่กินผักเยอะๆม้ายีราฟพวกเนี้ยมันก็ใจดีทางนั้นช้างช้างด้วยนะครับช้างก็ไม่กินเนื้อเนาะใช่ไหมก็มีแต่ สิ่งมีชีวิตใจดีเราต้องลงโถส้วมเหรอเนี่ย โอ้ดีจัง ผมนึกว่าเราจะต้องได้ไปว่ายในท่อระบายน้ำทิ้งซะแล้วนะครับเพราะว่ามันมีเกม obby เกมหนึ่งไว้ที่ผมเล่นเมื่อประมาณไม่กี่วันที่แล้วที่ เราเล่นกันจำได้ปะมันให้ลงไปในท่อในโถส้วมแล้วมันก็ให้เราว่ายในท่อระบายน้ำท่อขี้แล้วมันก็มีอี้ลอยอยู่เต็มเลยโคตรน่าเกลียดนะครับดีนะเนี่ยที่เกมนี้แมปนี้เขาไม่ให้เราไปว่ายในนั้นนะครับให้แบบมุดโถส้วมแล้วก็โผล่มาเลยดีจัง โอเคอันนี้คือแค่ห้ามโดนรถใช่ไหม เอาสบาย รถเท่าไรผมไม่ได้อยู่แล้วครับ ฮ่าฮ่าฮ่า obby เกมนี้ค่อนข้าง easy อยู่เหมือนกันเนี่ยแบบนี้นะฮะ ใช่ รู้สึกดีจังเลยนะครับกินข้าวแล้วไม่ต้องจ่าย <laughs> ลืมเอากระเป๋าตังมาแล้ว obby มันก็ easy ด้วย อ้าว เอาจบแล้วเหรอ โอ้โห ยังพูดไม่ทันจบเลยนะครับ แม่ตดไม่ทันเหม็นก็จบซะแล้วเนี่ยแหละ เข้าไปเลย อันนี้คือ อ้อย map obby อีก map หนึ่งฮะไหนเราเล่นเพิ่มอีกได้ไหมเวลามันยังเพิ่งจะ8นาทีเอง อัดไปแค่8นาทีเองเนี่ยลองสิเผื่อ map นี้ เล่น map นี้ต่อเลยแบบคลิปเดียว2 map อะไรเงี้ย <laughs> ไปลุย อ้าว โอเค map นี้มันต้องทีมเวิร์กไว้ทุกคนมันต้องมา2คน ซึ่งผมมาคนเดียวเพราะงั้นก็เดี๋ยวเราไปหาคนมาเล่นด้วยแล้วกันนะฮะ ส่วน วันนี้คงจะไปต่อไม่ได้แล้วต้องจบไปแค่นี้แล้วล่ะ